สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนู ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะตอนนี้ เดี๋ยวอ้นจะมาสอนวิธีทำง่ายมาก แล้วก็อร่อยด้วย แป้งเขาจะนุ่มมากนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดู นี่นะคะ นุ่มเด้ง เนี่ยค่ะ หอมด้วยนะคะ เพราะว่าใช้เนื้อมะพร้าวสดแล้วก็น้ำมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมที่มีอยู่นะคะ ต้นทุนไม่เยอะแล้วก็ อร่อยด้วยหอมมากๆนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตีไข่แดงนะคะก่อน ไข่แดงวันนี้เราใช้เบอร์2 5 ฟองนะคะ ตีกับน้ำตาลทราย 40 กรัมค่ะ ตีให้พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตีไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายลงบนไข่แดงก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวไข่แดงของเราจะเป็นเกล็ดนะคะ จากนั้นใส่น้ำกะทินะคะ 50 กรัม น้ำมะพร้าวสดนะคะ 30 กรัม น้ำมันพืชนะคะ แนะนำเป็นน้ำมันถั่วเหลืองไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะคะ 65 กรัม ตีให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็มาทำร่อนส่วนผสมของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ วันนี้ใส่แป้งพัดโบก 95 กรัมค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ตะล่อมเขาให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมพอให้แป้งเข้ากับส่วนผสมเปียกนะคะ ไม่ต้อง ตีนานนะคะ เพราะตรงนี้ถ้าเกิดเราตีนานเนี่ย เดี๋ยวเนื้อชิฟฟ่อนของเราจะเหนียวเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มนะคะ ตีพอให้ แป้งที่เป็นก้อนละลายกับส่วนผสมเปียกดีก็พอค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้เลยนะคะ มาตีเมอแรงกันค่ะ เมอแรงไข่ขาวนะคะ อย่าลืมนะคะว่า อ่างของเราต้องไม่เปียก ไม่มีรอยน้ำมัน ไม่มีรอยน้ำนะคะ รวมถึงหัวตีของเราด้วยนะคะ ไม่มีรอยน้ำ ไม่มีรอยน้ำมัน ไข่ขาวก็ไม่มีส่วนผสมของไข่แดงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามีส่วนผสมตัวอื่นเข้ามาเจือปนเนี่ย เวลาเราตีเมอแรง เมอแรงเขาจะไม่ขึ้นนะคะ ไข่ขาวของเราวันนี้ก็จะใช้ 5 ฟองนะคะ ขั้นแรกเราก็ตีอย่างหยาบก่อนนะคะ สปีดเนี่ยเราไม่ต้องใช้สูงสุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำชิฟฟ่อนแล้วใช้สูงสุดเนี่ย เดี๋ยว ฟองของเมอแรงเขาจะมีลักษณะหยาบเนื้อเค้กของเราจะไม่ละเอียดนะคะ พอขึ้นหยาบแล้วนะคะ เราก็ใส่ ครีมออฟทาร์ทาร์นะคะ 1/4 ช้อนชาค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่ขาวของเราเนี่ยคงรูปอยู่ได้นานนะคะ ไม่ยุบตัวเป็นน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ น้ำตาลทรายบดค่ะ อันนี้เราทยอยใส่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ น้ำตาลทรายบดของเราวันนี้ตัวที่ทำเมอแรงใช้ 80 กรัมค่ะ เมื่อเริ่มขึ้นฟองหยาบเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายบดลงไปนะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นโฟมขึ้นมาแล้วนะคะ เนื้อเมอแรงของเราจะเนียนแล้วนะคะ การตั้งยอดของเราวันนี้เอาแค่ขนาดปานกลางนะคะ ไม่ต้องสูงเกินไป เพราะเดี๋ยวพอเราเอาไปทำกับแป้งเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่อากาศก็คือตีสปีดที่ลดลงมานิดนึง นะคะ เช็คยอดค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะมีจะงอยเป็นปากนกนะคะ ตรงนี้ก็มีนิดนึง อันนี้ถือว่าได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาเมอแรงผสมลงไปในส่วนผสมของแป้งนะคะ แบ่งเป็น3ส่วน นะคะ อันนี้เวลาเราทำนะคะ เราจะไม่พักไว้นะคะ พอตีเมอแรงเสร็จเราจะต้องเอามา ผสมกับแป้งเลยนะคะ ตรงนี้ใช้อย่างเบามือนะคะ กวาดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ข้างๆนะคะ ตรงกลาง นะคะ เมอแรงเราใส่ประมาณ3ครั้งนะคะ เมอแรงสวย เมอแรงเนียนนะคะ อันนี้เป็นจะทำให้เค้กของเรานุ่มแล้วก็นิ่มนะคะ ครั้งที่3ค่ะ กวาดจนหมดเลยนะคะ เช็คข้างโถค่ะ เช็คว่าเมอแรงของเรานะคะ ยังมีเป็นตัวก้อนอยู่อีกไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดยังมีก้อนอยู่เนี่ย เดี๋ยวเนื้อเค้กจะไม่สวยนะคะ พออบแล้วจะมีลักษณะเป็นฟองน้ำสีขาวอยู่ ถ้าเกิดไม่เนียน นะคะ อันนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ ถาดวันนี้นะคะ เอิ้งจะใช้เป็นตัว 10 คูณ 10 นิ้ว สูงประมาณ 2 นิ้วนะคะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ เทเลยค่ะ เทแป้งต่ำพอนะคะ ไม่ต้องสูง ระหว่างนี้เอื้องก็จะทำการวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ ที่ 170 องศา แป้งของเราหอมมากนะคะ หอมเป็นน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆนะคะ ตัวนี้เกลี่ยค่ะ เกลี่ยเข้ามุมก่อนนะคะ กวาดหน้าของเขาให้เรียบนะคะ เรียบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เคาะเขาสักสองก็จะทำการแต่งหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อมะพร้าวนะคะ มีการคงอายุอยู่นานนะคะ ไม่เสียง่าย เราก็เอาเนื้อมะพร้าวไปเข้าไมโครเวฟก่อน ประมาณ 600 วัตต์นะคะ 30 วินาที อันนี้จะช่วยให้เนื้อมะพร้าวของเรา แล้วก็เค้กของเราอยู่ได้นาน อันนี้ก็แต่งหน้าไปได้เลยค่ะ วางบนได้เลยนะคะ น้ำมะพร้าววันนี้พอดีเลย สวยมากนะคะ ใช้ประมาณนี้นะ มากน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ตอนนี้เค้กของเรานะคะ ก็โรยเนื้อมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการอบกันเลยค่ะ เราก็อบกันเลยค่ะ ที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ไฟบนไฟล่างนะคะ ใช้เวลา 45 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนของเราวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อบเสร็จแล้วเนื้อของเขาจะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วก็ไปตัดกันจะดูข้างในกันนะคะว่าโอเคไหม เดี๋ยวรอให้เย็นสักแป๊บค่ะ
เสร็จเรียบร้อยชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนของเราก็จะสวยงามมากนะคะ หอมมากด้วย ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอื้องด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ